ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 84 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 270 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 116 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 18 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อน วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเบอร์เล็ก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเบอร์กลาง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ 38 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ 250 บาทต่อมัด ดอกสลิด วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 1 บาท 20 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 2 บาท 30 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 4 บาท 50 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูสด วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูแห้ง วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม